โอเค เพิ่งกลับมาทำ YouTube ก็ สวัสดีพี่น้อง ไอเรากลับไปแล้ว โอเค วันนี้ก็เราจะมาสอนในพวกแอปไอเราจะมาสอนในคลิปนี้ไอสอนคลิปห้าอะไรวะ อ๋อ ไอคลิปที่เรา test stream VTube แบบ พี เอ็น จี ไว้ซึ่งมีเพื่อนผมอะมันอยากรู้ว่าเออ พี เอ็น จี Tuber มันทำยังไงใช่ไหม โอเค งั้นเราจะทำให้ดู ไปเลย
โอเคงั้นผมสอนไอตัวนี้ไอเพียนี่เนี่ยพ่อเลยมาเอ้ยต้องรอนาน รอนานมาก นิดนึงนะ รอนานนิดนึงแต่ไม่เป็นไร โอเคโอเค ถ้าถ้าเราอยากจะ stream ใน YouTube แล้วก็กด Google แล้วก็เอาบัญชีตัวเองเชื่อมไปส่วนของผมจะเชื่อมมานี่โอ้ยเหี้ยอะไรอ๋อโอเคเมื่อเชื่อมเสร็จก็รอโอเคกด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 นี่เนี่ยเพิ่มการแบบนี้มันจะเป็นประมาณนี้กับกด VTube โหลดอวตารมันโหลดก่อนเราโหลดมันจะแค่นี้ไม่ได้มันกำลังนานมันนานใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้กดที่การตั้งค่าและเปลี่ยนตรงนี้นี่แล้วก็เลื่อนไปละนี่นี่เลื่อนซ้ายสุดมันจะขึ้นว่านี่ลงทะเบียนอวตารจ้างยูทูบเบอร์อันนี้เป็นต้องช่างช่างแม่งลงทะเบียนนี่แต่ผมจะ test ด้วยรูป เอ เค นี่ก็เอาจอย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 เอา เอ เค ตัวนี้นี่เป็นประมาณนี้เลยนี่เห็นไหมน้องจะเป็นตัวประมาณนี้สกินถ้าอยากจะ stream ต้องเป็นยังไงเราดันลืมไปนี่ก่อนนะเอาเร็วแน่นอนนี่เราสามารถปรับได้ว่ามันอยู่ตรงไหนได้แต่ของผมจะอยู่ตรงนี้
เพิ่ม ไอตัว VTube เราก็เพิ่มตัวที่เราสร้างมา และเอามาขยาย ให้ตามที่ต้องการ นี่จะเป็นประมาณนี้เลย นี่คือคือไอริน ไอรินของผมเองอะ ประมาณนี้ อันนี้คือจะเป็นสกรีน มึงจะขยายยังไงก็ได้ก็เลือกของมึงแต่ลึกแค่นี้พอ ก็ประมาณนี้นะ แบบแนวนอนก็จะเป็นประมาณนี้ เราไปปรับแบบแนวตั้งกัน ซึ่งแนวตั้ง นี่ เราก็จะปรับเหมือนเดิมนะ พอปรับเหมือนเดิม เราก็เพิ่มเหมือนเดิม แต่รอบนี้เราไว้ตรงไหนก็แล้วแต่นะ ส่วนผมก็เอาไอริน มาตั้งไว้ตรงนี้เหมือนเดิม ใครอยากให้เล็กลงแล้วไปอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็แล้วแต่เบิงไว้ตรงนี้ก็แล้วแต่เบิง อ่า เดี๋ยวลอง test เดี๋ยวเปลี่ยนก่อน interface ยัดแค่ก็แพ้วไอสัตว์ ไม่ต้องอะช่างแม่ง เดี๋ยวค่อยปรับอีกที นี่มันจะเป็นประมาณนี้ หน้าจอแนวตั้งมันจะเป็นประมาณนี้เว้ย ถ้าเราจะเพิ่มไอจำพวกแบบอ่า จำพวกอะไรวะ ไอจำพวกแบบไอรูปภาพนี่ เราจะเพิ่มรูปภาพ โอ้ยเหี้ยรูปเรียนตัวเองกูตึงจังวะ <laughs> โอเค เราจะเพิ่มแบบไหนก็ได้นี่ยัง เอาเอาแบบนี้ แล้วก็ขยายให้ใหญ่บิ๊กเบิ้มเรื่องนะ ต้องขยาย แล้วก็โอ้ยอีห่ามันขยายไม่ได้มันต้องไม่ต้องเป็นแบบนี้ นี่ จะเป็นประมาณนี้ ถ้า ถ้าสงสัยว่าเฮ้ยทำไมตัวละครมันหาย เดี๋ยวใจเย็น เราสามารถเปลี่ยนแบบให้เป็นประมาณนี้ได้ด้วยนี่ เห็นไหม มันจะเป็นประมาณนี้เลย แบบแนวตั้งแนวนอนเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะ ก็ทำตามนี้ได้ ก็แบบนี้เลย เรา test ไม่ได้นะ เพราะว่าเอาอีกเครื่องหนึ่งมันใช้ไมค์ไง เพราะเราเอาไอ้เหี้ยนี่อัดไง นี่ ก็ตามนั้นเนาะ การ stream แต่การ stream แบบมี พี เอ็น จี Tube อย่างตัวละครของเราพูดได้ ก็ประมาณนี้เลย แนวนอนไหน แนวนอนเป็นประมาณนี้ โอเค นี่แนวตั้งจะเป็นอย่างนี้ แนวนอนมันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าอันนี้มันจะเชยไปใช่ไหมเดี๋ยวเราแป๊บนึง โอ้ยไอ้เหี้ยเรื่องมากชิบหายเลยพินกูหายอ๋อนี่ แล้วเราก็จะเพิ่มอันไหน เราจะเพิ่มอันนี้ โอเค แล้วก็จะขยายให้มันใหญ่มาเริ่มเพิ่มประมาณนี้ แล้วก็เปลี่ยนรูปภาพให้เหลือแรกสุดมันจะเป็นประมาณนี้ นี่เห็นไหม สวยขึ้นมาเลย มีความเป็นธีม ลูกกูหัวม่วงพื้นหลังก็หัวม่วงเออ กูเจ๋ง ประมาณนี้เว้ยสำหรับการใช้ไอ ไอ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 แอป Prism Live ไม่ใช่หรอกเมื่อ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 เช้าเพื่อนขอว่าเออไอพวกไอแบบ พี เอ็น จี Tuber มาทำยังไง นี่ ก็เพื่อนผมนะที่เป็นเจ้าของช่องนี้ เขาให้ผมทำให้ผมสอนทำโอเคเขินทำให้ตามนี้เนาะโอเค จบคลิปแค่นี้ละไปละ